บทที่ 156 มังกรดำเกิดขึ้น ในสายตาเดียว ถิ่นแห่งกาบูลูประกอบด้วยดินตะกอนและกรวดเป็นหลัก ยังมีทุ่งหญ้าและพื้นที่เกษตรที่ถูกทิ้งร้างมากมาย เป็นครั้งคราว เสียงของนกเสียงโครกจะก้องไปทั่วแผ่นดิน มอนสเตอร์เลเวล 10 เช่น หมูป่าเขี้ยวขาว กระทิงใหญ่ และแร้ง เดินเตร่อยู่ในดินแดนนี้ และพวกมันดุร้ายมาก ในช่วงนี้ของเกม พื้นที่มอนสเตอร์เลเวล 10 เป็นสถานที่ที่อันตรายมากสำหรับผู้เล่น อย่างไรก็ตาม ในทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งในถิ่นแห่งกาบูลู ทีม 20 คนกำลังเก็บเลเวลกับหมูป่าเขี้ยวขาวอยู่ เราเกือบจะกำจัดมอนสเตอร์ที่นี่หมดแล้ว ลิตเติ้ลชาโดไปล่อมอนสเตอร์เพิ่มมา เยาวชนหล่อเหลาสั่งเยาวชนคนนี้สวมชุดเกราะสีทอง และถืออาวุธดาบใหญ่ ครับ นักฆ่าเลเวล 9 ที่เรียกว่าลิตเติ้ลชาโดตอบด้วยความเคารพมาก จากนั้นเขาก็หันไปล่อมอนสเตอร์เพิ่ม หากผู้เล่นธรรมดาเห็นฉากนี้ พวกเขาอาจจะตกใจอย่างไม่อาจเปรียบได้ นักฆ่าเลเวล 9 ที่สวมชุดอุปกรณ์มิสตีเรียนไอรอนเป็นผู้เชี่ยวชาญของอาณาจักรแห่งเทพแน่นอน ไม่ว่าผู้เชี่ยวชาญเช่นนี้จะเข้าร่วมกิลด์ใหญ่ เขาก็จะเป็นหนึ่งในผู้บริหารระดับสูงของกิลด์ อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญเช่นนี้เต็มใจที่จะรับบทบาทเป็นเด็กวิ่งเรื่องอย่างไม่คาดคิด และไม่มีแม้แต่ร่องรอยของความไม่พอใจ หรือความโกรธในดวงตาของเขาเมื่อถูกปฏิบัติเช่นนั้น ตรงกันข้ามยังมีร่องรอยของความภาคภูมิใจด้วย อะไรนะ สโน เยาวชนเกราะทองประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อได้รับคำขอการติดต่อจากคนนี้ เขารับสายและพูดในน้ำเสียงอ่อนโยน สโน เป็นเวลานานแล้วที่เธอไม่ได้ติดต่อข้า เธอเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ ข้าไม่รู้จริงๆว่าทำไมเธอถึงยืนยันที่จะอยู่ในกิลด์อย่างอูโรโบรอส เธอจะไม่พัฒนาไปมากกว่านี้หรือไง ถ้าเธอมาร่วมกับข้าในแอนเดอร์เวิลด์อะ ฟังซวนยัง ถ้าบอกเธอก่อนหน้านี้แล้ว ว่าข้าไม่เข้าร่วมแอนเดอร์เวิลด์ ถ้าจะพึ่งพาตัวเองสร้างมรดกของตัวเอง ข้ามาหาเธอวันนี้เพื่อขอความช่วยเหลือในเรื่องหนึ่ง พูดมา ตราบใดที่เป็นคำขอจากเธอ สโน ข้าจะพยายามทำให้สำเร็จ เยาวชนเกราะทองทันทีกล่าวด้วยรอยยิ้ม นี่เป็นครั้งแรกที่เจนเทิลสโนมาหาเขาขอความช่วยเหลือ ก่อนหน้านี้เจนเทิลสโนพยายามสร้างระยะห่างระหว่างพวกเขาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นนี่เป็นโอกาสทองของเขาที่จะแสดงออก ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เกี่ยวกับข้อความที่เธอส่งให้ข้าก่อนหน้านี้ บอกให้ข้าอยู่ห่างจากเรื่องนั้น ข้าเข้าใจแก่นแท้ของปัญหา และมันไม่ใช่แค่ความขัดแย้งเล็กน้อยหรือไง ยิ่งไปกว่านั้น เย่เฟิงเป็นเพื่อนของข้า ดังนั้นข้าหวังว่าเธอจะให้หน้าข้าและปล่อยเรื่องนี้ไป ถูกต้อง คือเย่เฟิง ความคิดของเธอเป็นอย่างไร เจนเทิลสโนถาม ในเมื่อเธอได้พูดแล้ว ธรรมชาติจะไม่มีปัญหา เธอวางใจได้ ข้าจะคุยกับลูกน้องของข้าเรื่องนี้ เฟิงซวนอย่างยิ้มและไม่นานต่อมา เจนเทิลสโนตัดเครื่องเชื่อมต่อ สโน ทำไมเธอใส่ใจเย่เฟิงตัวนั้นมากเธอ ปกติเธอไม่ค่อยให้ความสนใจใครนะ อย่าบอกนะว่าเธอหลงรักเด็กตัวนั้นฮะ เจ้าอยู่รู้ที่อยู่ข้างๆเจนเทลสโนหัวเราะคิกคัก สีหน้าที่เธอแสดงบ่งบอกว่าทั้งสองคนต้องมีอะไรบางอย่างด้วยกัน เธอคิดไปเอง เจนเทลสโนเลื่อนตาไปมองเจ้าอยู่รู จากนั้นเธอกล่าวในน้ำเสียงอ่อนโยน ยิ่งไปกว่านั้น อย่าลืมว่าใครที่ให้สูตรการปรุงยาเรา ไม่เพียงแต่ทำให้เธอกลายเป็นผู้ฝึกปรุงยาระดับกลาง แต่เธอยังหาเงินได้มากอีกด้วย เธอไม่ได้นับเหรียญแสนอย่างมีความสุขทั้งวันนี้ก็หรือไง ได้ค่ะยอมรับว่าเขาช่วยเราจริง ๆ ดังนั้นเราควรช่วยเขาตอบแทนครั้งนี้ เมื่อได้ยินเจนเทลสโนพูดเช่นนั้น เจ้าอยู่รูเหมือนลูกแมวที่ถูกจิ้มจุดเจ็บ แสดงท่าหน้าพลสารชุดหนึ่ง ยิ่งไปกว่านั้น ความช่วยเหลือของเย่เฟิงไม่ได้จำกัดแค่ครั้งเดียว ด้วยความช่วยเหลือของเขาเท่านั้น ที่เราถึงผ่านโหมดนรกของสุสานรักมูลทำให้ตำแหน่งของข้าในอูโรโบรอสเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้อาวุโสหลายคนในกิลด์ก็เปลี่ยนทัศนคติตั้งต้นต่อข้า เลือกที่จะยืนอยู่ข้างข้าแทน ผลลัพธ์นี้ช่วยให้ข้ารอดพ้นจากปัญหามากมาย และข้ายังไม่ได้โอกาสขอบคุณเย่เฟิงสำหรับเรื่องนี้ การช่วยเขาในเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ไม่เป็นไร หากแอนเดอร์เวิลยังไม่ยอมแพ้ ยังต้องการจัดการกับเย่เฟิง ข้าใช้ท่านั้นได้ อย่างไรก็ตาม ในเมื่อเฟิงซวนหยางตกลงแล้ว ก็ควรไม่มีปัญหา ในอีกด้านหนึ่ง หลังจากที่เฟิงซวนหยางจบการโทรศัพท์ ใบหน้าของเขาซีดด้วยความโกรธ เฟิงซวนหยางไม่สามารถเข้าใจได้ว่า เจนเทิลสโนมีความสัมพันธ์แบบไหนกับเย่เฟิงตัวนั้น ถึงได้พูดแทนเขา เฟิงซวนหยางพยายามจีบเจนเทิลสโนมานานแล้ว แต่เธอไม่ได้ให้ความสนใจเขาเลยตั้งแต่แรก ตอนนี้แอนเดอร์เวิลด์เพียงสอนบทเรียนเย่เฟิงเท่านั้น เจนเทิลสโนก็โทรหาทันที ระดับการดูแลที่เธอให้เย่เฟิงสูงผิดปกติ มันถึงระดับที่ทำให้เฟิงซวนหยางอิจฉา เฟิงซวนหยางมีทั้งเงินและอำนาจ เขายังหล่อเหลาอย่างมันอาจเปรียบได้อีกด้วย เขาดีกว่าเย่เฟิงตัวนั้นในทุกๆ ด้านร้อยเท่า แต่เจนเทลสโนเลือกที่จะให้ความสนใจเย่เฟิงแทน คงมีปัญหาที่นี่แน่นอน เขายิ่งคิดยิ่งเป็นไปได้ ดวงตาของเฟิงซวนหยางประกายความเย็นชา เขาไม่มีความตั้งใจที่จะดูความพยายามหลายปีของเขาสูญเปล่า ข้าจะไม่อดทนต่อการติดต่ออย่างต่อเนื่องของเย่เฟิงกับเจนเทิลสโน เขาต้องกำจัดเย่เฟิงทันที เมื่อเย่เฟิงหายไป จะไม่มีความเป็นไปได้ของการพัฒนาใด ๆ ระหว่างเขากับเจนเทิลสโน นายหนงเฟิงมีคำสั่งอะไรหรือไม่ เซาวูฟถามด้วยความเคารพ เขาต้องการให้เธอทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเย่เฟิงกับเจนเทิลสโน คิดหาวิธีให้พวกเขาต่อต้านกัน จากนั้นทำให้เย่เฟิงหายไปจากอาณาจักรแห่งเทพ อย่างไรก็ตาม เธอต้องไม่ให้คนอื่นรู้ว่าแอนเดอร์เวิลด์มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ เธอเข้าใจไหม เข้าใจ ผู้ใต้บังคับบัญชาจะปฏิบัติตามคำสั่งของท่าน อย่างไรก็ตาม ข้าหวังว่านายหนงเฟิงจะอลุยสารผู้ช่วยให้มากกว่า แบบนั้นข้าจะทำสิ่งต่างๆ ได้ง่ายขึ้น ได้ ข้าจะส่งปาร์ตี้จากแอนโดเวิร์กการ์ดมาช่วยเธอ อย่างไรก็ตาม เธอต้องทำสิ่งต่างๆ ให้สวยงามขึ้น เมื่อได้ยินชื่อแอนโดเวิร์การ์ดสาววูฟตกใจจนตัวโต เขาไม่รู้ว่าเย่เฟิงได้ยุยุควันในหนงเฟิงอย่างไร ถึงได้ปล่อยปาร์ตี้สำหรับการประจำการของแอนเดอร์เวิร์นออกมาเพียงบุคคลเดียว ไม่ใช่เพียงคนเดียว แต่เป็นปาร์ตี้เต็มด้วย นายหนงเฟิง วางใจได้ ผู้ใต้บังคับบัญชาจะปฏิบัติตามคำสั่งของท่านอย่างไม่ผิดพลาด สาววูฟรับแค้นขำแน่นอน หุบเขาสตาร์ริเวอร์ ดาบปฐวีนรกในมือของฉือเฟิง ดันเพลินยับปล่อยไฟเปลวเพลิงสีดำมิด เปลวไฟสีดำเหล่านี้ทันทีห่อหุ้มดาบใหญ่ชนิดไฟโกและซินวาดอน10เล่ม เปลวไฟแผ่ความร้อนระอุที่มันละลายอาวุธเหล่านี้ อุณหภูมิของเปลวไฟสีดำอยู่ในระดับที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเมื่อเทียบกับเปลวไฟปีศาจน้ำแข็งสีม่วง ในพริบตา แม้แต่ดาบใหญ่ระดับไฟโกก็ละลายเป็นก้อนโลหะ ดาบปฐวีนรกดูดซับแกนสากรรุดเป็นหลัก หลังจากกระบวนการกลืนกินสำเร็จ ดาบปฐวีนรกปะทุเปลวไฟสีดำมหาศาล เปลวไฟสีดำเหมือนสิ่งมีชีวิต เปลี่ยนเป็นมังกรดำ ขนาดของมังกรเหมือนภูเขาใหญ่ที่มีความสูงประมาณ 200-300 เมตร และเกล็ดสีดำมิดที่แข็งกว่าเหล็ก ปกคลุมร่างกายทั้งหมด ไม่นานต่อมา มังกรดำปล่อยเสียงคำรามที่สั่นสะเทือนฟ้า ทันทีกระจายเมฆดำในท้องฟ้า เสียงคำรามของมังกรทำให้หุบเขาสตาร์ริเวอร์ทั้งหมดตกใจ และแม้แต่ปลาทองคำในแม่น้ำสีเงินก็ตกใจจนนิ่งอยู่ ไม่เคลื่อนไหวเลย อาวุธเวทมนต์ ฟาสที่ลอยอยู่ข้างบน รู้ได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเห็นการปรากฏตัวของมังกรดำจากดาบปัทวีนรก สีหน้าที่สงบอย่างต่อเนื่องทั้งหมดของเขา ก่อนหน้านี้บางอย่างแสดงถึงหน้าความตกใจ เป็นไปได้อย่างไร หนุ่มน้อยอย่างเธอ ควบคุมอาวุธเวทมนต์และยังไม่รู้สึกถึงคำสาปของมัน ท่านชื่นชมตอนนี้ให้ทาง YouTube ด้วยกันนะอย่าลืมกดไลค์แผ่นดีวีเดอร์และกดติดตามด้วยกันนะ ตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวของดาบปัทวีนรกเปิดเผยพลังที่แท้จริงหลังจากการอัปเกรด เจนทอนสโนก็ยังเป็นห่วงเพอชีเฟิง และเขาต้องเผชิญการคุกคามใหม่จากแอนเดอร์เวนการ์ดติดตามความตื่นเต้นต่อไปในบทที่ 157 พลังของมังกรดำ ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามกันต่อไปค่ะ